ขั้นแหกไหลนั่งบ้านเป็นเอกสูงศักดิ์อย่าได้โว้โว้เสียงเลื่อนคนทั้งคาย ซื้อว่าเป็นนายนี่ให้หวังดีตอมบ่าว
มื้อนี้เอารุ่นมินิพี่น้อง
ขั้นหากบ่าวบ่พร้อมสิเสียหน้าบัดเดิน
เออเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
หวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับพบพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้
สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ พบพ้อกับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวารินนะครับ วันนี้คนคึกคักนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สิบสี่ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นช่วงต้นปีเนาะของเดือนมกราคมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ กลาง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 ๆเดือนนะครับเนาะ วันนี้กับพี่น้องก็หลายกันนะครับเดี๋ยวไปสัมผัสเบิ่งนะครับราคางัวราคาควาย ขึ้นบ่ช่วงนี้นะครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> ว่าไปทางคนบ่
ผมมาแต่งัวเลยนะผมหางัวอีก
ว่า โอเคอ่าเบิ่งควายตัวแรกนะครับพี่น้อง ควายเนื้อบ่เนี่ย
เนื้อเนื้อเนื้อ
ควายเนื้อนะพอเนาะโตบักใหญ่นะพี่น้อง
เออ
เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้บ่
เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้มันงามอยู่
เออเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ก็
ควายเนื้อก็ได้ส่วนนี้เขาจะเอาควายตัวผู้มาไว้เนาะ
แม่น
เป็นควายเนื้อควายพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องเบิ่งตัวแรกนะครับ สูงสูงหลายปานใดครับตัวนี้
ประมาณร้อยห้าสิบนี่นะ
ร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบ เบิ่งเด้อพี่น้อง เนื้อหนัง ขาใหญ่แข้งใหญ่ ดากเต็มเลยครับทองอ่างเนาะ งามอยู่ได้ ราคาเปิดหลายปานใดพ่อ
เปิดสามเจ็ด
สามสิบเจ็ด
แม่น
ถือเจ็ดนะพ่อเนาะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมผัสต่อ ดูนะครับสามสิบเจ็ดเด้อ ราคางามแพงตัวนี้
เออว่า
ราคาพอพอฟังอยู่เลย
อยู่ในบ่อนกล้วย
สามสิบเจ็ด ต่อรองไหนเนาะพี่เนาะ
ได้อยู่เฮียน
อ่าเพิ่น ต่อได้ดินหน่อยแล้ววะ
บ่บ่อยู่เฮียนนั่นน่ะ
ก็ได้ครับพี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดสามสอง
แปดสามสอง
ศูนย์เจ็ดห้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้าสามพิกัดจะใส่
สำโรง สำโรง
พิกัดจะสำโรงนะครับเด้อสำโรง นะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาหากล้วยตัวใหญ่เลยค่ะถึกๆเนาะพอพันก็ได้
พอพันก็ได้
ถือกหลายงวดนี่
เออ
เพราะว่า
พ่อค้าให้ต่ำแห้ง
รูปรออยู่
เออ รูปรองามได้นี่กล้วยจักปีกันนี่
กล้วยสิเขาสามปี
จะเข้าสามปีเนาะ กล้วยจะเข้าสามปีแล้วพี่น้องเด้อเอามาอีกตัวพอมานี่
เอามาสองขายตัวหนึ่ง
ขายไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ขายลูกหรอก
โอ้เดี๋ยวตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวตัวเดียวพี่น้องสนใจโทรมาหาเด้อครับเด้อมีเรือรับส่งอยู่เนาะ
นี่นี่รับส่งอยู่
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ
รูปหล่อ
<laughs> เดี๋ยวลบกล้วยเขาก่อน
ขาย
เบิ่งกล้วยงามพี่น้องกล้วยน้อยตัวหนึ่งตัวผู้เนาะพ่อเนาะ
สผู้
เปิดร้านมันได้จะขายร้านมันได้
จะขายบ้านมาสามหมื่น
สามหมื่นสามสิบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ผม
สูง
สูงร้อย
ร้อย ร้อยสามสิบบวกเนาะ
สามสิบเลยมั้ง
ร้อยสามสิบบวกนะครับเปิดไปสามหมื่นนะพี่น้องเด้อ
อ่า
เป็นกล้วยจักปีครับ
อ่ะตัวอะไรครับ
ต่อรองไหนเนาะ ต่อรองไหนนะครับเอาฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสามสอง
แปดสามสอง
หกห้าศูนย์ศูนย์
หกห้าศูนย์ศูนย์พี่น้องเด้อสนใจโทรมาหาเด้อเดี๋ยวผมเบิ่งถ่ายให้นะครับ
มันขายดี
เบิ่งถ่ายนะครับ
เลือก
เออ มาดูถ่ายเด้อ
ครับผม
เบิ่งถ่ายนะครับถ่ายใหญ่เลยครับ
ศูนย์แปดสี่แปดสามสอง
อ่า
ไปขายพี่น้อง
ถ่ายเต็มเด้อพี่น้องเด้อทองอ่าง
เลือก
เป็นกล้วยนมนะครับเป็นกล้วยนมกล้วยนม
เลือกดี นม
อ่า ยังหน่อยอยู่นะครับกล้วยตัวนี้อ่าพี่น้อง
เสือ มาเสือคู่นึง
ครับผม พี่น้องสนใจโทรมาหาตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ
ครับ ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
มันกล้วยเนื้อนะครับกล้วยพ่อพันธุ์อยู่นี่นะครับเด้อหลายแห่งพี่น้องสนใจเขามาเบิ่งตัวนี้ส่วนนี้เป็นส่วนกล้วยเนื้อกล้วยพ่อพันธุ์ หลายแห่งนะครับ ที่จะตัวงามอยู่นี่นะครับ อ่า เบิ่งกล้วยตัวนี้นะครับเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับผม
ตัวผู้นะครับพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเป็นพ่อพันธุ์กล้วยเนื้อก็ได้เนาะ
ครับผม
อ่ามันกำลังถอยนะครับเป็นถอยกัน เหยียบขี่กล้วยแล้วครับระวังนะครับเด้อกับระเบิดหลาย
หูครับหูเชื่องดีครับ
เชื่องเนาะ
เชื่องครับเชื่อง
เชื่องนะครับตัวนี้
ครับ
ตัวบางใหญ่เลยพ่อพันธุ์จักปีแล้วครับกล้วยตัวนี้
ประมาณสองปีครึ่ง
กล้วยสองปีนะครับพี่น้อง เอาไปผสมได้ยัง
ได้ได้ครับ
พร้อมผสมนะครับพร้อมผสม
พร้อมผสมครับ
สองปีนะครับใส่งานได้แล้วว่าท่าน
ครับ
สูงหลายปานไหนครับ
สูงบ่เอ้ยประมาณร้อยสี่สิบเนี่ยครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องร้อยสี่สิบบวกเด้อ ขาใหญ่ แข้งใหญ่ขาใหญ่ท้องอ่างนะครับเนาะ
ครับผม
หนังหนา
ครับ
ข้อตันคูรูได้พี่น้อง
ครับผม
เบิ่งนะครับใส่สอยสังวานให้พร้อมมีถุงเท้าให้พร้อมเนาะ
ครับผม
เบิ่งทางหน้างามนะครับ เขาส่งเขากาบินนะครับเนาะเขาคาราบาวเด้อ งามอยู่ควายตัวนี้ราคาอยากได้หลายปานไหนครับ
สามสิบแปดครับราคาขายเลยครับราคาอยากเลย
สาม ราคาอยากได้เลยเนาะ
ครับผม
สามสิบแปดนะครับ
ครับผม
สามหมื่นแปดเด้อครับสามสิบแปดพี่น้อง เนาะงามอยู่ได้ควายตัวนี้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง ราคาพอถึงสี่หมื่นนะครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย อ้าว ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่ห้าสี่สองครับ
สี่ห้าสี่สอง
ครับผม
พิกัดจะใส่ครับเนี่ย
สว่างวิรวงศ์ครับ
สว่างวีระวงศ์นะครับเนาะ
ครับผม
ห้อยยังครับ
จิ๋วครับ
ห้อยจิ๋วเด้อพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องสนใจกล้วยตัวนี้นะครับโทรมาหาห้อยจิ๋วกล้วยเพิ่นงามอยู่ได้
ครับผม
ห้อยจิ๋วเอามาจากตัวมันเนี่ย
มาสองครับ
ว่าขายแล้วบ่ตัวหนึ่ง
ยังทั้งสองครับ
ว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ไสเนี่ย
พูดครับพูดพูดพูด
โอ้เพิ่นท่านจงไปเนาะ
ครับผม
มากับทีมงานนะครับพี่น้องสนใจตัวนี้นะครับโทรมาหาเพิ่น หรือว่าอยากเบิ่งตัวอีกตัวหนึ่งก็สอบถามเพิ่นได้นะครับเนาะ
ครับผม
ราคาสูสีกันเนาะ
ครับผม
นี่รถรับส่งให้นะพี่น้องนะ
ครับ
อ่ะ สนใจโทรมาหาเลยนะครับคือไก่นะครับสว่างวิรวงศ์เฮานี่
ครับผม
ขอบคุณครับหอยจิ๋ว
ครับผมครับ
ส่วนแม่พันธุ์ส่วนหมานะครับหลายนะครับใครมักเป็นโคมเป็นภูมีเยอะนะครับตัวนี้เดี๋ยวพาพี่น้องเดินสัมผัสดูนะครับ หลายหลายหลายพี่น้องเนี่ยเนี่ยมันแม่ลูกอยู่ป่ะครับเนี่ย
ครับผมไม่รู้
โตบักใหญ่นะพี่น้องเด้อ ควายอะไรงามอยู่เด้นี่เป็นลูกที่อะไรพี่
ใช่ครับ
ลูกที่อะไรตัวนี้
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามของมันเนาะ
ครับ
เป็นตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่นโตบักใหญ่เด้ บ่แม่นยานมหรอบ่ครับ
ครับ
น่าจะยานะครับเนี่ย แม่มันผสมไปยังครับเนี่ย
สมครับ สมเบิ่มครับ
ผสมเบิ่มจักจักเดือนนะครับผสมไปจักเดือนนะ
ผ่านรอบครับผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบนะครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นผสมเบิ่มนะครับเบิ่มเบิ่มพันล้านไปแล้วนะครับพี่น้อง กล้วยตัวใหญ่นะครับแม่แม่มันขนดำ
ลูกลูกตัวนี้เป็นลูกภูเขาไฟครับผม
ลูกภูเขาไฟวะพี่
แม่นมีใบเกิดพร้อมครับผม
ตัวใดภูเขาไฟตัวนั้นบ่
แม่นลูกเพิ่น
โอ้บางนี้ผู้ผู้สาย
ได้เพิ่น
สายเลือดภูเขาไฟเด้อพี่น้องมีใบเกิดพร้อมนี่
มีใบเกิดมีดอดพร้อมครับ
ถ่ายเราให้เบิ่งนะครับ นี่ใบเกิดใบหลอดนะครับ ลูกสายพันธุ์ภูเขาไฟนะครับลูกมันได้จักเดือนนะครับเนี่ยจัก
เจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือนกว่าๆ
ลูกเจ็ดเดือนตรงใหญ่นะครับเจ็ดสูงซัมแม่แล้ว ลูกนี่น่าจะร้อยยี่สิบบวกเนาะ
ครับ
ร้อยยี่สิบบวกนะครับแม่เพิ่นนี่ร้อยสามสิบบวกเด้อพี่น้องเด้อ ลูกแข้งขาใหญ่นะครับเล็บดีหนังหนา ขนยังเป็นขนน้ำนมอยู่นะครับขนสีน้ำตาลอยู่นะครับยังบ่ทันได้ ถอดขนอยู่นะครับงามอยู่นะครับลูกมัน กล้วยเจ็ดเดือนตัวผู้ลูกมันอยากได้ได้มันได้ไอ้
จะได้สี่แปดครับ
ลูกมันเพิ่นเปิดไปสี่หมื่นแปดนะครับได้สี่สิบแปดนะครับพี่น้อง สูงประมาณร้อยยี่สิบบวก หนังหนาแข็งใหญ่ท้องอ่าง ขนน้ำนมนะครับขนสีน้ำตาลเด้อ เบิ่งเบิ่งดากมันครับพี่น้อง ดากใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมอ้อมเบิ่ง
ลูกภูเขาไฟครับ เดี๋ยวไปเกิดอยู่น้ำเพิ่น
สายพันธุ์เลือดภูเขาไฟ เดี๋ยวเดี๋ยว
สมพระพานรอบครับ สมเบิ่มให้
อ่า มีลูกไหมนะครับ ตัวนี้แมวนะครับ แมวมันผสมพันธุ์หยังไว้ครับในท้อง
สมเบิ่มครับท่านในบ้านรอบอยู่ครับ
เบิ้มพันล้านนะครับแม่เพิ่นสมไว้แล้วนะครับพี่น้องเด้อยังมาท่านผ่านรอบประตัน แต่ว่าลูกมันเจ็ดเดือนแล้วนะครับแม่มันยังได้หลายมันไหนครับ
จะได้สี่หาครับผม
สี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
แม่มันเปิดไปสี่สิบห้า แม่งามไหมครับเป็นลูกที่สามอยู่ในท้องเป็นลูกที่สี่นะพี่เนาะ
ครับ
ลูกที่สี่นะครับในท้องมัน อ่าพี่น้อง มักบ่อแนวนี่นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ เขางามนะครับเขาโค้งดีปัญญังเนาะ ส่งดีนะครับแม่มัน ถ้าขายร่วมเท่าไหร่
เก้าหมื่นสามครับ
เก้าสิบสามนะพี่น้องเนี่ยถ้าเปิดเปิดร่วมนะครับ เปิดไปเก้าสิบสาม อ่ะขอเบอร์โทรนะพี่
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สามหกสามหกเจ็ดเจ็ดสองครับ
สามหก
สามหก
สามหกเจ็ดเจ็ดสองพิกัดอยู่ไหนครับ
แอน อยู่ พิบูลครับ
พี่บูลมังสาหารนะครับเด้อพี่น้องทางพี่บูลเท่านะครับ พี่น้องทางพี่บูลพี่น้องโทรมาหาอ้ายแล้วนะครับเด้อตามนี่ ตามเบอร์โทร ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ พี่บูลมังสาหารนะครับกล้วยพี่บูลมังสาหารงามเลยครับเด้อพูดนี่ สนใจนะครับมักแนวนี้ครับโทรมาหาเลย เป็นแม่แม่ลูกนะครับขายเป็นโคมเลยเนาะ
ลูกลูกบ่มบ่มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้านนี่กันนะครับ
แม่น
ลูกเบิ่มพันล้านนะครับแต่ว่าแม่เพิ่นจะโตหน่อยเนี่ยแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบ่
ครับ
ร้อยสามสิบด้วยครับเจ้าของเพิ่นว่าบ้านร้อยสามสิบนะครับงามอยู่ นะครับลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
ลูกลูกแรกแม่
ลูกแรกลูกแรกนะครับ
ครับ
ลูกแรกแม่ เป็นลูกแรกเนาะ
ครับ
จักเดือนนะครับลูกมัน
ลูกในเดือนสิบเจ็ดมื้อครับ
เดือนสิบเจ็ดเมื่อ
ครับ
งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อราคาอยากได้หลายมันไหน
จะได้สามหมื่นสองพัน
โคมนี่เนาะ
ครับ
สามหมื่นสองพันนะครับพี่น้องสามหมื่นสองพัน
บ่บ่บ่สมเมียมันนี่ละบ่ว่าหลายดอกบ่ห้องหลาย
เนาะ <laughs> งามงาม
ต่อรองเลย
<coughs> ผู้ใดมักแบบสไตล์มินินะครับราคาประหยัดเด้อ
ครับ
เอาแนวนี้นะครับเอาแนวนี้ บ่ผิดหวังโอ้
เออ
เป็นควายพื้นบ้านนะครับเป็นควายพื้นบ้าน
ครับ
เบิ่งเขามันโค้งเลยนะครับเขาโค้ง อ่า
บ่
เป็นลูกแรกเนาะ
ครับลูกแรก
ลูกแรกนะครับลูกยังหน่อยลูกยังกินนมอยู่
ครับ
อ่า ลูกยังกินนมอยู่ครับตอนนี้พี่น้องสนใจอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า เท่าไหร่
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง
หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง
แม่น
พิกัดจะใส่กันนี่
อำเภอเดชอุดม
เดชอุดมนะครับ
ครับ
พี่น้องทางเดชอุดมนะครับนายห้อยเดชอุดมเพิ่นเอามาขายเด้อ
ครับ
พี่น้องโทรหาเราตามเบอร์ที่ให้ไว้เนาะ
ครับ
มีอยู่อยู่บ้านมีอีกบ่
มี
มีอยู่เนาะอ่าอยากได้อยู่บ้านก็จังไปเบิ่งอยู่บ้านได้ครับนี่
ครับ ครับ บ้านบัวงามอำเภอเดช
บ้านบัวงามเดชอุดมทางจะไปน่าจะรวยบ่เนาะ
ครับ
แม่นบ่
ทางไปบุบุทลิก
ทางไปบุญทะเลนะครับพี่น้อง
ครับ
โอเคโอเคขอบคุณหลายครับขอบคุณครับ
ครับครับ
คุณมาได้มักเป็นลูกเป็นโคมนะครับเนาะจะร้ายนะครับตรงนี้แต่ว่าทางเขานี่เป็นพอพันธุ์โดยตรงนะครับเป็นกล้วยเนื้อ ตัวนี้เยอะเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ใหญ่หลายกล้วยหลายนะครับ
ครับ
เอามาขายหลายเก่าเอาตัวแรกเท่าไหร่ครับ
ตัวแรกสองหมื่นสาม
บักใหญ่นี่บ่
ครับ
สองหมื่นสามเลยพี่น้องเด้อ
อืม
สูงร้อยสามสิบบวกนะครับ
ก็สูงร้อยสามสิบสามพุ่นน่ะ
สูงร้อยสามสิบสามนะครับสองหมื่นสามหาตัวที่สอง
ตัวนี้สองหมื่น
สองหมื่นตัวนี้สองหมื่นนะพี่น้องเด้อ
ครับ
เป็นกล้วยหน่อยลงมาอีก
ตัวนี้แม่ลูกแห้งถึงนี่
แม่ลูกเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
สามหมื่นเจ็ดพันหาด้วยพี่น้องเด้อแม่ลูกนี่คือแข้ง สามหมื่นเจ็ดพันหาว่าท่าน แม่ลูก สวยมากเลยครับสวยมาก สามหมื่นเจ็ดพันหาแม่ลูก
ลูกกับลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่ลูกจักเดือนนะครับเนี่ย
ลูกก็ได้สองเดือนกว่าสามเดือนนี่ละ
ลูกสองสามเดือนแหละพี่น้อง มักบ่แนวนี่มักบ่ แม่ยังท้องว่างอยู่เนาะ
ยังห้องบ้างครับ
แม่ยังท้องว่างนะครับใหญ่หลายเอามา จักโตมือนี่
มาหลายตัวอยู่
เนาะ
แม่เบิดม่วน
แบ่ง เอ้าท่านนี่ก็แม่นบ่เอ้าตอนนี้เท่าไหร่
ทางนี้ ตัว ม่วนนี่
บักนอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่
ตัวจักบาท
ตัวละหมื่นสี่
หมื่นสี่บ่ซุ่มนี่
เออตัวละหมื่นสี่
ระวังเด้อข้างหลัง
สามตัว
ตัวละหมื่นสี่แล้วพี่น้องได้อนี่
แห้งถือ
<laughs> แบบเหมาจ่ายบ่ราคาเดียวกันหน่อยเนาะ
ครับ
ราคาเหมาจ่ายได้ครับเด้อตัวน้อง
ต่อรองได้อีก
ตัวละหมื่นสี่แล้ววะ ถือแข้งตัวนี้ แม่นเบิดบ่นอนอยู่นี่ นี่ก็แม่นบ่เนี่ยใหญ่หลาย
แม่น บ่แม่นตัวนะครับ
ตัวนั้นบ่แม่นมีแต่สามตัวเนาะ
แม่นแต่ ครับ
ตัวละหมื่นสี่นะครับเนี่ยเป็นควายสายพันธุ์พื้นบ้านนะครับควายแนวนี้เลี้ยงง่าย ทนโรคทนหยังนะพ่อเนาะ
เออแม่น
อ่า
ค่อยต้านทาน
อ่าพี่กัดจะใส่ก็พ่อ พี่กัดเจ้าจะใส่ใหญ่หลาย
พิกัดอยู่หลอนงัวตะการพุ่นนะครับ
ดอนงัวตะการนะครับทีมงานตะการพืชผลนะครับดอนงัวพี่น้องโทรมาหา
ครับผม
ติดต่อได้อยู่เรามาตลอดนะครับอยู่ตลาดวาริน
เออ มาตลอดมาตลอดเคยอันนี้
วารินชำราบกับห้วยฝ้ายเด้อ
ครับ
ไปหาเรานะครับใหญ่หลายแล้วเน้นขายควายอย่างเดียว อ่าขอบคุณหลายครับใหญ่หลายขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ
สวัสดีครับ อ่าผู้ใดมัก ควายสาวน้อยนะครับแม่สาวน้อยนะครับตัวขนาดเล็กกระทัดรัด นะครับเนาะเป็นรุ่นมินิ ได้จักเดือนแล้วครับ นายจอน
ประมาณเจ็ดเดือนครับหกเจ็ดเดือน
หกเจ็ดเดือนนะครับเป็นควายหกเจ็ดเดือนมีมีสายพันธุ์มาครับมีสายพันธุ์มา
บ่ครับ
เป็นควายพื้นบ้านเนาะ
ลูกกลมครับ
เออเป็นผสมมานะครับสายพันธุ์ พื้นบ้านลูกผสมนะครับแต่งามอยู่ทรงงาม ท้องย่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ท้องย่อน อ่ามันกำลังห่องหาแม่มันแยกแม่ไว้บ่
แม่นครับ
แยกลูกออกมานะครับราคาอย่างไรหลายปานใดครับ
หมื่นห้าพันห้าครับ
หมื่นห้าพันหาเด้อพี่น้องเด้อ หมื่นห้าพันห้างามอยู่ได้สูงร้อยยี่สิบเนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
เอามาอีกตัวมาเนี่ย
มาตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเนี่ยเนาะ
ครับ
อ่ามาเพิ่นเอามาตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อเป็นกล้วยแม่นะครับแม่สาวน้อย หนังหนาขาใหญ่ ขนยังขนน้ำนมอยู่เนาะ ราคาอยากได้หมื่นหาเนาะ
ครับผม
มีรถรับส่งนะครับห้อยจอนอำนาจด้วยเนาะ อำนาจเจริญเอาฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
ห้าห้าสองห้า
ห้าห้าสองห้า
ครับผม
พี่น้องสนใจโทรมาหาเราเด้อ เราจะเลือกมาขายเท่าละตัวสองตัวสามตัวเนาะห้อยจอนเนี่ย
ครับ
ขอบคุณหลายครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ